อ่า สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้เราจะมา รีวิว ชิม โกโก้หอม หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ เขาบอกว่า ผ่าออกมาแล้วสามารถกินเมล็ดได้เลย เอ้ยกินเนื้อได้เลย ซึ่งปกติโกโก้นี่เขาจะใช้เมล็ดไปทำ ผงโกโก้ มันจะมีวิธีการหมักอะไร หน้าตาข้างในเป็นแบบนี้ เอามา ชิมนะ มันไม่มีเนื้อเลยอ่ะ <laughs> เนื้อเลย จะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ ก็คือ ถามว่าอร่อยไหม มันเหมือนกินมะไฟที่มันไม่มีเนื้อ เปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆ หอมไหม ไม่หอม สามร้อย ก็ได้เมล็ดมาเพาะ ขยายพันธุ์ ไม่มีเนื้อ <laughs> อืม ถ้ามันมีเนื้อเยอะกว่านี้ก็คงอร่อยกว่านี้นะ ก็ สำหรับ รีวิวการชิม โกโก้หอม ลูกละสามร้อย ก็ขอจบลงตรงที่ เนื้อไม่มีเลย เปรี้ยว อมหวานนิดหน่อย รสชาติก็พอกินได้ แต่ขอเนื้อเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม